สวัสดีครับผม คลิปนี้อยู่กับเจ้าแม็กซี่เฟอร์กูสันครับตัวแรงประจำช่องพี่น้อง แม็กซี่เฟอร์กูสันครับ4708 85แรงมากครับ เครื่องยนต์นี่ 4,400 ซีซี เทอร์โบนะครับ Direct Injection โอ้มาเบื้องการดันดินพี่น้อง มาเบื้องความแรงนะครับมาเบื้องกำลังพี่น้อง อันนี้เป็นรถเดิมๆนะครับผม เนี่ยครับแมสซี่เฟอร์กูสันครับ4708เอา ล่นใบพี่น้อง เฟื่องหนาๆนี่มันสิดันยากนะครับผม เอ้ยงูแมง โอ้โตยางไงพี่น้อง เดี๋ยวผมไปวางไม้ก่อน บ่ไหวดอกแนวนี่ โอ้ตัวบกซ้ำแขนเลยพี่น้องมาหัน บ่ฮู้ว่าในกล่องเขียนบอนะครับ อันนี้เป็นหนังงานเหมานะครับพี่น้อง 5,000 บาทนะครับผม เพิ่นบ่ไล่เพิ่นให้ได้พี่น้อง เพิ่นให้เสริมแต่คันแท้นะครับผม นี่ครับผมให้ปั้นแต่คันแท้นะครับ นี่ครับสุดให้พุ่นล่ะ โอ้ดันเกียร์3เลยเด้อครับพี่น้อง เรื่องกำลังนี่เหลือๆนะครับผม เท่าที่ใช้งานมากอะ แต่แรงเลยนะครับพี่น้องไม่ต้องแต่งหยังหลายนะครับผม นี่ครับเอ้ย รถใหญ่ๆนะครับผมใบมีด8 ฟุตพี่น้อง85แรงม้านะครับผม ใบมีดก็มีปะแล้วครับพี่น้อง ตามอายุการใช้งานนะครับผม ว่าให้เอาเฟืองมาไปมองกลางให้หน้านะครับ แล้วก็เสริมกันแท้ อยู่มองหันกับที่ท้ายดีอยู่พี่น้องแต่ว่ามีงูตัวหนึ่งอยู่หันนะครับผม มันอยู่หันแหละผมอยู่นี่ครับ นี่ครับ มาแบบรอบนิ่งๆพี่น้อง ใส่รอบซ้ำๆนะครับผมแรงบิดนี่เหลือๆเลย เราพักกินน้ำนะครับพี่น้องบ้านนี้ เดี๋ยวพาเบื้องหน้างานนะครับผม นี่แหละพี่น้อง เบื้องสปอนเซอร์นะครับผม
ของหน้าก็เรามาให้พากันกินนี่กินแล้วที่เมื่อไรบ่นี่
เจ้าของหน้าคนไทยสปอนเซอร์บังไงนะครับผม นี่ครับเอ็มหลอกเอ็มลอยนะครับผม แล้วก็บังไงบังหนึ่งพี่น้อง ไปกินเบิดขวดนี่ก็จะบ่ได้ครับรถไถจอดไว้นี่ล่ะ นี่นะครับปั้นกระแทกนะครับพี่น้อง เสือมองได้มัน บ่งามนะครับผม ก็ไม่ได้ไล่เบิดให้หรอกครับผมเฮ็ดแต่มอง มันบ่งามนะครับพี่น้อง เอา ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ